สวัสดียามบ่ายจ้าทุกคนจ๋า ป้าจุ๊บออกมาเฮ็ดงานอยู่ในสวนน้อยจ้าทุกคน สวนน้อยที่คุณหมอเพิ่นนั่นมอบหมายงานให้เนาะ ให้เฮาเฮ็ดให้มันแล้วแหมจ้า เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปเฮ็ดธุระของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มอบหมายงานให้เฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ในสวนน้อยแหมจ้า เฮาก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่ มือพี่จุ๊บ ป้าจุ๊บใส่ถุงมือ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานในสวนแล้วเนาะ หน้าที่ของป้าจุ๊บก็คือดูแลคนไข้คนป่วย มาเฮ็ดงานในสวนคันบ่ใส่ถุงมือก็บ่ได้เด้จ้าทุกคน เฮาต้องเฮ็ดมือเฮานี่ให้สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดแหมจ้า เพราะว่าเฮาใช้เฮ็ดงานกับคนไข้คนป่วยเนาะ เพราะฉะนั้นมาเฮ็ดงานในสวนนี่ มันได้จับอันนั้นอันนี้ มันเป็นดิน มันมีเชื้อโรคหลายอะ เว้าง่ายๆซะเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ต้องเซฟเจ้าของแหมจ้า เพราะว่าการที่เฮามาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่โดยที่เฮาบ่ป้องกันไว้เนี่ย เกิดเฮาไปเฮ็ดงานกับคนไข้นี่ มันอาจจะมีเชื้อโรคติดไม้ติดมือเข้าไปเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นได้แหมจ้า คันเฮาบ่ระมัดระวังในเรื่องนี้เนาะ เฮามาเฮ็ดงานให้เพิ่น เฮาก็ต้องเอาใจใส่ดูแลเจ้าของพร้อม ดูแลคนไข้พร้อม ให้จั่งใดล่ะ ให้บ่ได้เจ็บให้ป่วยไปหลายกว่านี้แหมจ้า ก็ต้องคอยเบิ่งกัน ทะนุถนอมกันไว้จ้า ทั้งคนป่วยแล้วก็คนที่เป็นคนเฮ็ดงานอภิบาลดูแลคนป่วยก็ต้องสุขภาพดีไปนำกันจ้า บรรยากาศช่วงบ่ายๆจ้า แดดฮ้อนๆเด้อนี่ ป้าจุ๊บออกมานั่งเฮ็ดงานในสวนนี่จักครึ่งชั่วโมงก็สิประมาณจัก ช่วงนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 นิดๆจ้า ให้เบิ่งดอกคูณแหมจ้า มันก็เริ่มโรยแล้วแหมจ้า เริ่มหล่นเริ่มหยังแล้วแหมจ้า เพราะว่ามันก็ขึ้นมาเป็นเดือนแล้วเนาะ ภายในเดือนนี้ก็บ่มีแล้วจ้า เพราะว่ามันก็หมดช่วง มันก็ขึ้นปีละครั้งเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว แต่ว่าอยู่นานมาก ดอกคูณเนี่ย กว่าดอกเขาจะโรยเนาะ อยู่นานมาก ก็ดีค่ะ ได้ชื่นชม ได้มองทุกวันช่วงที่บานเนาะ ที่มันมีดอก มีอะไรให้เราได้ชื่นชมอะ ช่วงสงกรานต์น่ะ กะป้าจุ๊บกะคุยสัพเพเหระเนาะจ้า เว้าเรื่อยเปื่อย เอาคติสอนอันใดโน่นนี่นั่นที่เฮาพอรู้แหน่มาเว้าสู่กันฟัง เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้แต่ละคนได้รับได้รู้ เพื่อสิ่งใดเป็นประโยชน์เนาะ ก็เอาไปใช้ได้จ้า อันใดบ่เป็นประโยชน์ก็ปล่อยผ่านไปเด้อจ้า อย่าเอาเก็บมาคิด คิดไปก็ปวดหัวจ้า ใช้ชีวิตทุกมื้อนี้ให้มีความสุขก็พอแล้ว อย่าเอาเรื่องทุกข์ของคนอื่นมาใส่สมองเจ้าของ มา คิดแทนคนอื่นเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าปัญหาของเขาก็คือของเขา ของเฮาก็คือของเฮา ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกจ้า เพราะฉะนั้นเฮาเห็นอิหยังก็อย่า คันบ่แม่นเรื่องของเฮาก็อย่าไปคิดแทนเพิ่นจ้า เพราะว่าเฮาแก้ไขปัญหาให้เขาบ่ถูกดอก เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนที่รู้เห็นปัญหาของเขาจ้า อันนี้ก็ป้าจุ๊บก็เว้าเรื่องทั่วไปจ้า บ่ได้ว่าให้ไผเด้อจ้าเด้อ เว้าถึงในภาพรวมแหมจ้า การใช้ชีวิตทุกมื้อทุกเว็นนี่เนาะ มันก็ค่อนข้างสิยากอยู่เด้ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ จั่งซี้แหมจ้า กับเศรษฐกิจทุกมื้อนี่ คันเฮาปรับตัวได้ เฮาก็อยู่ได้จ้า กินใช้พอ จั่งใดล่ะ อย่าเกินตัวแหมจ้า อย่าเกินตัวเฮา ประมาณนั้นแหมจ้า ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันใช้เงินอีหลีเด้อจ้าทุกคน มันบ่ได้ขอกินกันได้คือสมัยโบร่ำโบราณเด้ ไปไสย่าง ไปไสไปใกล้ไปไกลก็เงินทั้งนั้นจ้า ต้องจ่าย ต้องควักออกอยู่ตลอด มันหายากแล้วจ้าทุกคน สมัยนี้สิเอาข้าวเอาปลามาให้กันกินแบบเอิ้นกันกินแบบ คือสมัยแต่กี้เนาะ สมัยคุณพ่อคุณแม่เฮานะ หายากแล้วจ้า มีก็มีน้อยจ้า มีน้อย มีน้อยคัก สมัยนี้คันบ่อันนี้ก็แค่มองหน้ากันก็มีสิทธิ์ตายแล้วจ้าทุกคน สมัยนี้นะ บ่ได้เว้าเกินจริงเด้อค่ะ เพราะว่าป้าจุ๊บก็เบิ่งข่าวเบิ่งคราวอยู่ทุกมื้อ สมัยนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ โลกมันเปลี่ยนไป คนมันใจร้อนขึ้น มันบ่ได้ใจเย็นคือแต่กี้เด้ มันบ่ได้แบบค่อยเว้าค่อยจา ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจั่งซี้ มันบ่แม่นแล้วเด้จ้าทุกคน นับมื้อมันสิรุนแรงขึ้น โอ้ ป้าจุจ่มมาหลายแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวป้าจุ๊บขอลงคลิปเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดงานในสวนก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ด ก่อนสิเฮ็ดงานก็มาจ่มอิหยังก็บ่รู้คือกัน เตรียมพร้อมแล้วจ้า สองมือใส่ถุงยาง เพราะว่าเฮาต้องจับเนาะ เกี่ยวกับกระถางนี่มีแต่เบิ่งแหน่ล่ะจ้า มีแต่เฮาต้องถอนต้องหยัง เติมปุ๋ยเติมหยังแหมจ้า เพราะฉะนั้นมือใหม่เฮาคันมาเฮ็ด คันเฮ็ดงานในสวนนี่ป้าจุ๊บบ่เคยนะ สิบ่ใส่ถุงมือ จนคุณหมอเพิ่นว่านะ แกเนี่ย บางเทื่อเพิ่นก็ใช้คำเว้าจั่งซี้เนาะ แบบว่าให้ความเป็นกันเองเฮาเนาะ แต่ว่าเพิ่นนึกขึ้นได้เพิ่นก็บ่เว้าเด้ เพิ่นก็สิขอโทษแหมจ้า เพราะว่าเพิ่นคิดว่าเฮาบ่แม่นคนในครอบครัวเพิ่นนะจ้า เพิ่นก็อาจจะมีลืมตัวว่าสิใช้คำว่าแกจั่งซี้แหมจ้า จุ๊บก็บ่ได้ถือสาหยังเพิ่นดอกจ้า อาจจะเคยชินเนาะ เพิ่นอาจจะเว้ากับเพื่อนฝูงคนสนิทของเพิ่นนะ เฮาก็บ่ได้คิดหลาย เฮาก็หยวนๆไป ปล่อยไปจ้า มันบ่แม่นคำที่แบบมาเฮ็ดให้เฮาคิดมากนะจ้า คือเพิ่นก็บ่ได้เว้าต่อแหมจ้า เพราะเพิ่นหลุดอันเว้าออกมาจั่งซี้ เพิ่นก็สิคิดแล้วนะจ้า เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ อาจจะคิดว่าเฮาเป็นบ่แม่นคนในครอบครัว การใช้คำเว้าคำจาจั่งซี้ อาจจะเป็นการจิกหัวนะแหมจ้า เพิ่นก็นึกขึ้นได้ เพิ่นก็สิขอโทษแหมจ้า ถึงแม้ว่าจะเฮ็ดงานนำกัน แต่ว่าโดยอันนี้แล้ว เฮาก็อยู่ในสถานะลูกจ้างเพิ่นเนาะ พอเพิ่นนึกขึ้นได้เพิ่นก็ขอโทษแหม ไม่ได้ตั้งใจจั่งซี้แหม ก็บ่มีหยังจ้า ก็ผ่านไปเนาะ เฮาบ่ได้คิดหยังหลาย เอาล่ะจ้า ขอจบคลิปก่อนจ้าทุกคน อันใดเป็นข้อคิดได้ก็เอาไปใช้จ้า อันใดคันนั่นก็ผ่านไปเด้อจ้าเด้อ อย่าเอามาคิดอันหลายจ้า อันฟังแบบจั่งใดล่ะ เว้าก็บ่ถืกเลยเด้ ปัจจุบันสำนวนโบราณโบราณก็เว้าบ่เป็นนำเขา เอาละจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนที่ให้การติดตามป้าจุ๊บซัพพอร์ตอยู่ตลอด ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งสีดำไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าจุ๊บชาแนลเนาะ ได้ทำคลิปต่อๆไป เอาอะไรที่เรารู้มาแบ่งปันกันเนาะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ